เรียนท่านประธานนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะ ดิฉันนะคะ นางสาวนารีสอนชัย พยาบาลควบคุมโรคติดเชื้อในโรงพยาบาล มีความยินดีนะคะ ขอนำเสนอผลงานเรื่องประสิทธิผลของแนวทางควบคุมการระบาดของเชื้อ อะซิโตแบคเตอร์ โบดีไอ ที่ดื้อยาต้านจุลชีพทุกขนาน หอผู้ป่วยอายุรกรรม และหอผู้ป่วยหนักโรคหัวใจนะคะ โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ การที่ทำเรื่องนี้เพราะว่าเราพบว่าการติดเชื้อ อะซิโตแบคเตอร์ โบดีไอ ชนิดดื้อยาต้านจุลชีพทุกขนานในโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ มีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เราพบว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานการติดเชื้อดื้อยาต้านจุลชีพเป็นกลุ่มก้อนนะคะ ในหอผู้ป่วยหนักอายุรกรรม และหอผู้ป่วยหนักโรคหัวใจ จากข้อมูลจากข้อมูลเฝ้าระวังเชื้อดื้อยาต้านจุลชีพ ทางห้องปฏิบัติห้องปฏิบัติการนะคะ พบว่าเชื้อเอบอมดื้อยาปฏิชีวนะกลุ่มคาร์บาเพเนมสูงถึงร้อยละแปดสิบ เราจึงดำเนินการควบคุมการระบาดของเชื้อดื้อยาต้านจุลชีพทุกขนาน โดยโดยมีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อยืนยันการวินิจฉัยค้นค้นหาแหล่งโรค วิธีการถ่ายทอดโรค และทำลายแหล่งเชื้อดื้อยาต้านจุลชีพในหอผู้ป่วย เพื่อป้องกันการระบาดซ้ำนะคะ วิธีการศึกษาของเรานะคะ ก็ประกอบไปด้วยการติดตามผู้ป่วยทุกรายนะคะ ที่เข้ารับการรักษาในหอผู้ป่วยหนักอายุรกรรม และหอผู้ป่วยหนักโรคหัวใจนะคะ ซึ่งทั้งทั้งซึ่งทั้งสองหอเนี่ยตั้งอยู่ในสถานที่เดียวกันนะคะ โดยมีการแบ่งทีมพยาบาลเป็นสองทีมแยกกัน เคาน์เตอร์พยาบาลอยู่ตรงกลางหอผู้ป่วยนะคะ ล้อมรอบด้วยเตียงผู้ป่วย ด้านละสี่เตียงนะคะ มีห้องแยกโรคจำนวนหกห้องนะคะ แล้วก็มีพื้นที่สำนักงานใช้ร่วมกันนะคะ ศึกษาระหว่างวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ข้อมูลที่ศึกษาประกอบไปด้วยลักษณะทางคลินิก ผลลัพธ์ทางคลินิก ผลความไวของยาปฏิชีวนะชนิดต่างๆของเชื้อที่ก่อโรคนะคะ แล้วก็ยืนยันการวินิจฉัยโรคจากผลการตรวจหาเชื้อ เอบอม จากการตรวจคัดกรองผู้ป่วยทุกรายนะคะ จากสิ่งส่งตรวจซึ่งประกอบไปด้วยการเก็บสิ่งส่งตรวจจาก endotracheal tube suction จากแผลจากเลือด stool นะคะ แล้วก็จากการเราจากที่เราสังเกตการปฏิบัติงานของบุคลากรของเรานะคะ ในการดูแลผู้ป่วยใช้เครื่องช่วยหัวใจ แล้วก็การทำความสะอาดสิ่งแวดล้อมเนี่ย เราพบว่าไม่ถูกต้องนะคะ เราพบว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เราในการดูแลผู้ป่วยติดเชื้อดื้อยาเนี่ยก็จะใส่กาวแขนยาวแล้วก็ถุงมือในการปฏิบัติงาน เราพบว่าคนเจ้าหน้าที่เราเนี่ยใส่ถุงมือที่ปนเปื้อนเนี่ยจับสิ่งแวดล้อมนะคะ จับม่าน จับไม้กั้นเตียง แล้วก็ จะมีการปรับมอนิเตอร์หน้าจอมอนิเตอร์ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าหน้าที่หลังจากจับมอนิเตอร์มีการปรับต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้ล้างมือนะคะ เราก็เลยคิดว่าตรงส่วนนี้น่าจะเป็นสาเหตุของการระบาดนะคะ แล้วก็เราจึงทำการเก็บสิ่งส่งตรวจสิ่งแวดล้อมของผู้ป่วย ซึ่งคาดว่าจะน่าจะเป็นแหล่งโรคร่วมนะคะ ของการระบาดในครั้งนี้ ได้แก่เราก็ทำการ swab เครื่องมือแพทย์ หน้าจอมอนิเตอร์ คีย์บอร์ดนะคะ ราวกั้นเตียง ม่าน มือจับประตูนะคะ ทั้งหมดที่เราทำการ swab เนี่ย สิบหก ตัวอย่างนะคะ ผลการศึกษาเราพบว่าผู้ป่วยทั้งหมดจำนวน แปดสิบเอ็ด รายเนี่ยมีการติดเชื้อ A-bomb เอ็กซ์ ดี อาร์ จำนวน ยี่สิบสาม รายนะคะ คิดเป็นอัตราป่วย Attack Rate ร้อยละ ยี่สิบแปดจุดสี่ นะคะ แล้วก็พบเชื้อดื้อยาโดยไม่มีอาการ colonization จำนวน สี่ ราย ซึ่งต่อมาภายหลังรักษาในโรงพยาบาล สอง สัปดาห์ จึงเกิดการติดเชื้อในโรงพยาบาลนะคะ ในเดือนกรกฎาคมเราพบ Index Case นะคะ ซึ่งเป็นรายแรกเนี่ยนอนเตียงที่สองในหอผู้ป่วยโรคในหอผู้ป่วย ซี ซี ยู นะคะ ผู้ป่วยหนักโรคหัวใจนะคะ พบในเสมหะนะคะ ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยพบผู้ป่วยติดเชื้อดื้อยาใน ซี ซี ยู เพิ่มขึ้นอีก สอง รายนะคะ คือเตียงที่สามและเตียงที่สี่ ซึ่งนอนเตียงติดกับรายแรกนะคะ หลังจาก Index Case เสียชีวิต เราพบว่าผู้ป่วยที่นอนรักษาเตียงที่สองและเตียงที่หนึ่งนะคะ เกิด colonization ตามลำดับ และพบอีกว่ามีการแพร่กระจายจากมายังเตียงผู้ป่วย ไอ ซี ยู ซึ่งอยู่ด้านตรงข้ามกันเนี่ยนะคะ พบในเตียงที่หนึ่ง เตียงสอง เตียงสาม เตียงหก และเตียงที่แปด ตามลำดับนะคะ ตำแหน่งที่เราพบเนี่ยได้แก่ปอดอักเสบจากการใช้เครื่องหัวใช้เครื่องช่วยหายใจนะคือคือตำแหน่งเว็บนะคะ สิบ ราย ซึ่งใน สิบ รายเนี่ยพบเชื้อในพบการติดเชื้อใน ไอ ซี ยู เจ็ด รายนะคะ แล้วก็มีการติดเชื้อจากหอผู้ป่วยก่อนเข้ารับย้ายคือจากหอผู้ป่วยสามัญนะคะ อีก สาม รายนะคะ แล้วก็มีการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนล่าง สิบสาม รายนะคะ ระยะฟักตัวของเชื้อก่อโรคเนี่ยเฉลี่ย ห้าถึงเจ็ด วัน จากการที่เราสวอปสิ่งแวดล้อมนะคะ สิบหก ตัวอย่าง เราพบว่า A-bomb เอ็กซ์ ดี อาร์ เนี่ยพบ แปด ตัวอย่างนะคะ คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบ แหล่งที่พบก็คือหน้าจอสัมผัสเครื่องช่วยหายใจนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เครื่องกระตุ้นหัวใจ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หน้าจอเครื่องพยุงหัวใจ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อัลตราซาวด์แล้วก็หัวโผบนะคะ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คีย์บอร์ด สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ผ้าม่าน สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งชี้ให้เห็นว่านะคะจากที่เราเห็นจากผลนี้ ให้เห็นว่าสิ่งแวดล้อมที่ มีการเจ้าหน้าที่สัมผัสร่วมกันโดยไม่ได้ทำความสะอาดหรือว่าทำลายเชื้ออย่างเหมาะสมเนี่ยเป็นสาเหตุของการระบาดของเชื้อดื้อยาในหอผู้ป่วยวิกฤตนะคะเราก็เราจึงดำเนินการ ควบคุมการระบาดครั้งนี้ครั้งในครั้งนี้นะคะโดยการเรายึดหลักสามอย่างนะคะคือหนึ่งการควบคุมแหล่งเชื้อแล้วก็สองการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อนะคะและสามการทำความสะอาดสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นไฮไลท์ของเราในครั้งนี้นะคะ การควบคุมการระบาดนะคะก็เริ่มจากการแยกผู้ป่วยติดป้าย Contact Precaution และมีการกั้นม่านนะคะ เอ่อเนื่องจากว่าไอ้เตียงที่เป็นเตียงสามัญนะคะมัน เอ่อเตียงที่ว่าไม่เป็นเตียงที่ไม่ใช่ห้องแยกนะคะเราก็ จัดการซื้อม่านพลาสติกนะคะกั้นเป็นเป็นเป็นทำเป็นห้องแยกโรคนะคะทำเป็นเป็นห้องแยกแล้วก็การใช้สายดูดเสมหะระบบปิดนะคะการใช้เครื่องป้องกันร่างกายได้แก่กาวแขนยาวและถุงมือเนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งนะคะแล้วก็เรื่องการทำความสะอาดมือของบุคลากรเรารณรงค์ให้เห็นความสำคัญของ การล้างมือนะคะการล้างมือหลังสัมผัสสิ่งแวดล้อมนะคะ สำหรับเรื่องการทำลายเชื้อในสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นไฮไลท์ของเรื่องนี้นะคะ ก็เครื่องมือแพทย์ที่เตียงผู้ป่วยได้แก่หน้าจอสัมผัสต่างๆเครื่องอัลตราซาวด์เนี่ยเดิมเนี่ยเราพบว่าเจ้าหน้าที่ทำไม่สม่ำเสมอไม่สะอาดแล้วก็พบ พบเชื้อดื้อยาเราก็เลยระบบใหม่แล้วคือ ให้ทำการเช็ดทำความสะอาดด้วยเราทำการจัดซื้อกระดาษชุบน้ำยาฆ่าเชื้อสำเร็จรูปให้นะคะแล้วก็มีการตรวจเช็คโดยหัวหน้าหอผู้ป่วยนะคะ ดูเลยว่าเพราะว่าเราเราไปถามเจ้าหน้าที่แล้วปรากฏว่าเขาไม่กล้าเช็ดนะคะเขาบอกว่าเขากลัวว่าอุปกรณ์หรือว่าตัวเลขมันจะหายไปนะคะ แล้วก็ คีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์ที่เราพบเนี่ยเพราะว่าไม่มีความไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะเพราะว่าเขามันใช้กันอย่างต่อเนื่องนะคะเราก็เลยกำหนดเลยว่าเช็ดทำความสะอาดทุกวันแล้วก็แรปด้วยพลาสติกแล้วเปลี่ยนทุกวันนะคะส่วนการทำความสะอาด การทำความสะอาดของผู้ป่วยเนี่ยเดิมเนี่ย แม่บ้านเขาก็จะเช็ด เขาก็จะเช็ด ทำการถูพื้นนะคะก่อนที่เราจะทำหัตถการนะคะเรา ก่อนที่เราจะเช็ดตัวผู้ป่วยเนี่ยแม่บ้านเขาถูพื้นไปแล้วนะคะทำให้เชื้อโรคเนี่ยฟุ้งกระจายในวอร์ดแล้วก็ไม่ได้กำจัดอย่างเหมาะสมนะคะปนเปื้อนหมุนหมุนเวียนอยู่ในวอร์ดระหว่างนั้นก็จะมีแพทย์พยาบาลมาปฏิบัติมาปฏิบัติกิจกรรมการดูแลผู้ป่วยนะคะ อันใหม่ที่เราทำก็คือว่าหลังจากที่พยาบาลเนี่ยเสร็จสิ้นกิจกรรมเช็ดตัวผู้ป่วยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ผู้ป่วยแล้วเนี่ยก็จะมีคนพยาบาลชุดนี้แหละก็จะทำการเช็ดเตียงไปเลยนะคะเช็ดเตียงเช็ดราวกั้นเตียงแล้วก็จะมีน้องอีกชุดหนึ่งเนี่ยมาเช็ดเอ่อ สิ่งแวดล้อมรอบเตียงที่ว่าเป็นมอนิเตอร์ต่างๆนะคะแล้วก็แม่บ้านก็เป็นอีกชุดหนึ่งทำการถูพื้นนะคะกำจัดเชื้อให้เสร็จสิ้นก่อนเจ็ดโมงเช้าก่อนที่แพทย์พยาบาลจะมาทำการทำทำการรักษานะคะ แล้วก็แต่ก่อนเนี่ยไม่มีการตรวจสอบความสะอาดนะคะแบบใหม่นี้เราคือมอบหมายให้ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าเวรหรือว่ารองหัวหน้ารองหัวหน้านะคะให้มาช่วยกันตรวจสอบว่าได้ทำจริงไหมนะคะ ส่วนในเรื่องของ อุปกรณ์การแพทย์เครื่องใช้ผู้ป่วยเนี่ยนะคะเดิมเนี่ยสเตทเนี่ยเราจะมีเฉพาะผู้ป่วยติดเชื้อดื้อยา มาตรการอันใหม่นี้คือเราเราจัดซื้อนะคะหนึ่งต่อหนึ่งนะคะและอีกเรื่องหนึ่งที่ทำนะคะ มีก็คือเรื่องเครื่องใช้ส่วนบุคคลของผู้ป่วย การทำลายเชื้ออุปกรณ์เชื้ออุปกรณ์เครื่องใช้ผู้ป่วยได้แก่กระมังเช็ดตัวผ้าเช็ดตัวผ้าพันคัพนะคะแล้วก็เบดแพน นะคะเดิมเนี่ย เราดำเนินการซักล้างที่หอผู้ป่วยด้านด้านด้านริมนะคะซึ่งไม่ได้ไม่ได้ทำการฆ่าเชื้อแล้วก็ แล้วก็ตากแล้วก็แล้วก็ตากบริเวณนั้นนะคะเราก็นำกลับมาใช้ใหม่กับผู้ป่วยรายใหม่ทำให้เกิดการแพร่กระจายเชื้อแบบใหม่นี่เราก็คือเราทำการทำเราทำเป็นเซตชุดเคปเอชุด Complete Bed Bath นะคะโดย มีการจัดซื้อกระมังสแตนเลสนะคะและผ้าเช็ดตัวแล้วก็ ส่งอบไปน้ำที่หน่วยจ่ายกลางนะคะผ้าพันคัพเนี่ยเราก็ส่งซักฟอกฆ่าเชื้อที่หน่วยซักฟอก bedpan เราก็ทำการแช่น้ำยาฆ่าเชื้อ ศูนย์จุดห้า โซเดียมไฮโปคลอไรต์นะคะแล้วก็เรามีการจัดสำรองอุปกรณ์ให้พอใช้งานแล้วก็หมุนเวียนนะคะ หลังจากที่เราดำเนินการตาม ตามตามดังเอ่อตามที่เราได้กล่าวมาแล้วนะคะปรากฏว่าประสิทธิผลของแนวทางควบคุมการระบาดสามารถควบคุมการระบาดได้นะคะแล้วก็ไม่พบผู้ป่วยรายใหม่ การระบาดในยุติลงภายในสองสัปดาห์นะคะ สำหรับในการศึกษาในครั้งนี้นะคะเรามีข้อเสนอแนะดังนี้นะคะคือข้อหนึ่งเราควรให้ความรู้เรื่องการป้องกันการติดเชื้อดื้อยา ต้านจุลชีพแก่บุคลากรโดยเฉพาะในการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อนะคะทุกทุกระดับนะคะไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านจนถึงแพทย์นักศึกษาแพทย์นะคะที่มาเราในในการตรวจการรักษานะคะแล้วก็มีการแล้วก็ควรมีการวิเคราะห์ เอ่อ workflow นะคะจัดระดับงานการพยาบาลในหอผู้ป่วยเพื่อกำจัดเชื้อดื้อยาในสิ่งแวดล้อมให้ให้อย่างให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็มีการติดตามการปฏิบัติของบุคลากรอย่างต่อเนื่องนะคะต้องมีการ checklist นะคะบางทีเขาบอกเขาทำแล้วแต่จริงๆก็ไม่ได้ทำนะคะอันนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มาตรการสุดท้ายนะคะเรื่องมาตรการคัดกรองผู้ป่วยก่อนเข้ารักษาในหอผู้ป่วยหนักหรือว่าการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อในหอผู้ป่วยทุกรายเนี่ยอาจเป็นมาตรการเสริมนะคะเพราะทุกรายที่ที่ทุกเอ่อที่ตอนที่เกิดการระบาดเนี่ยเรา ทำการสวอปทุกรายนะคะ อันนี้ก็คืออาจเป็นมาตรการเสริมที่จำเป็นต้องใช้แล้วก็ลงทุนเพิ่มเพื่อป้องกันการระบาดของเชื้อดื้อยาต้านจุลชีพทุกขนาดในหอผู้ป่วยวิกฤตก็ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ